สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เราจะได้เจอกันแล้วนะ เบกกี้อยากชวนทุกคนมาสนุกกันที่ Hiking Becky Day Fan Camping เป็น fan meeting เดี่ยวครั้งแรกของเบกเบกเลยนะคะ spoil นิดๆว่าบางอย่างเบกกี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะได้เห็นที่นี่ที่แรกเลยนะคะ ก็มาหากันเยอะๆนะคะ มาให้กำลังใจเบกเบกเยอะๆนะคะ แล้วเราจะได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดเบกกี้ในวันนั้นนะคะ เจอกัน Christmas Eve 24 December นะคะ ที่ Union Hall Union Mall ค่ะ ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major วันที่ 26 November นี้นะคะ เวลา 10 โมงตรงนะคะ ประธานแคมป์เบกกี้ขอรับประกันความฟิน มาเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆ แล้วเจอกันนะคะ See you!